ช่วงท้อนี่มีเลยครับตอนที่ไปแข่งระดับโลก ท้อมากครับเพราะว่า มันต้องแข่งกับตัวเองแข่งกับเวลาช่วงนั้นไม่ได้คุยกับเพื่อนไม่ได้คุยกับใครเลยครับซ้อมอย่างเดียวเพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งจับเครื่องมือได้ประมาณปี2ปีเองครับแต่ว่าเวทีของเราคือเวทีระดับโลกครับ
ความรักและความชื่นชอบเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้ขนมประสบความสำเร็จได้ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ขนมมีวันนี้ได้ สิ่งนั้นคืออะไร ติดตามชมครับ
ก็คือตอนนั้นก็คือจะไม่ขาดเรียนนะครับแต่คือว่าต้องเรียนและต้องทำงานคือมีการบ้านก็คือทำเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่รบกวนเวลาซ้อมครับเพราะว่าซ้อมทีก็ ถึงตี 3ตี 4อะครับแล้วก็กว่าจะได้นอน ซ้อมวันหนึ่งประมาณ 8-9 ชั่วโมงครับต้องแข่งกับตัวเองต้อง มีความมุมานะมีความพยายามมีความทะเยอทะยานในการที่ เราจะต้องไปถึงฝันนั้นให้ได้ครับเพราะว่าฝันนั้นมันมีแค่หนึ่งเดียวเราอยากชนะใจตัวเองอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเราอยากจะทำได้มากแค่ไหนแต่สุดท้ายยังไงเราก็ต้องผ่านตัวเองไปให้ได้ผ่านจุดที่เราทำไม่ได้จนต้องได้ให้ได้ครับ ดนตรีเนี่ยในความรู้สึกผมว่ามันไม่มีอะไรที่มันสิ้นสุดเพราะว่ามันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันน่าค้นหาอีกเยอะครับ
การรักษาวินัยหมั่นฝึกซ้อมของขนม ส่งผลให้เขาสามารถก้าวตามความฝันได้สำเร็จ เพราะความสำเร็จของเขาไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่เกิดจากพรแสวงจากการฝึกซ้อม